ใช่ เธออ๋อ อันนี้คือ
เมม
โอเค เราจะทำได้ไหมนะ ตอนนี้กำลังจะ เริ่มเดินนะคะ อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
วง
เออ ตอนนี้อยู่ที่วัดพวงตรงแบบ
คิวรถ
จะได้จริงหรอ หรือว่าจะเดินไปซื้อตั๋วนะ <laughs> พร้อมไหมจ๊ะ นี่ จะเอาดีไหมอ่ะ <laughs> ยังไม่เอาค่ะ
มาแล้ว ก็ส่งต่อเลย
ตอนนี้กี่โมงนะ
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม เริ่มเดินตอนห้าทุ่ม จะไปถึงข้างบน กี่โมง
ยังไม่ถึงไหนเลยดมยาดมแล้ว
ห้าทุ่ม จะทำได้ไหมนะ จริงจังมากเด้อรอบนี้ เอ็มนาวสู้ไหมจ้าน้อง ครั้งแรกไหมเนี่ยเดิน ครั้งแรกปะ ครั้งแรก ของเราก็ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก สู้ไหมคะ สู้ไหม
มืด สุดๆ
สี่คน อ่ะ จะทำได้ไหม รอดูค่ะ เริ่มตอนห้าทุ่ม Let's go ตอนนี้เดินมาถึงสันเขื่อนแล้ว แต่ว่ามืด มูแฟนฉันสุดยอดมาก ฟังจากเสียงหอกำลังเดินขึ้นสันเขื่อน สู้เว้ย เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดห้า ค่ะ แล้วไปต่อ เสียงรถปะ กำลังเดินขึ้นเรื่อยๆนะคะ อืม เธออย่าจับเลมอนซัวนะ เละเด้อ ระวัง ไปนั่งพักก่อนไหมหรือไปต่อ
พักก่อนก็ได้ พักก่อน
พักกันครับ โอ๊ย นั่งได้ไหมล่ะ
ข้ามไปเลย นั่งข้างหน้าครับ
อุ๊ยใครตด อุ้ยมดแดงระวังเด้อ
เนี่ย
เหงื่อ มดเลยนี่
เอาดิ โอ้ยมด
หรือจะนั่งบนขอนไม้ นั่งก่อน
ไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวไปนั่ง ตรงนี้ก็ได้
เอาไปไหนอะนั่งก่อน ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วครับ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งเป๊ะเลยเหรอ
ไม่รู้ดิ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วอะ
ตีหนึ่งเป๊ะเลย
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งเป๊ะครับ ถึงไหนแล้ว
ครึ่งทาง
แน่ใจนะ ครึ่งทางแล้ว สู้ไหมฮะ
สู้ สู้ไหม
โหหน้าโคตรขาวอะเธอ ยังไหวครับตีหนึ่ง ยังไหวใช่ไหม
ซีดหมดแล้วนะ
<laughs> ไหวไหมฮะ ดูหนทางเรา ในขณะที่รถเขาวิ่งลุ่ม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 โอเค ส่วนเรา สู้ๆค่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเสื้อร่วง เปิดปิดให้แน่ เปิดปิดให้แน่ สองจุดห้ากิโลแล้ว อีกยาวไกล สู้ๆนะ พวกเรา มาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ ถึงไหนละ จุดจุดพักรถเหรอ
นี่นี่
มันมันไม่เชิงว่าเรียกว่าจุดพักรถอะ อืม กี่ทุ่มแล้วนะ กี่ทุ่มไม่รู้ แต่ที่รู้ว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก ชันมาก
ตีสอง
ฮะ
ตีสองสิบสอง
เป๊ะ ฮะ
ตีสองสิบสอง
ตีสองแล้ว เดินตั้งแต่ห้าทุ่ม อีกนิดเดียว คนนี้ก็จะล่วงแล้ว น้องสาวจะล่วงแล้ว คนนี้ก็จะไม่ไหวแล้ว ส่วนเสบียงเราก็ใกล้จะหมด แต่คนนี้สู้ สู้ตาย นี่ก็หิวน้ำโค้ก <laughs> หิวน้ำโค้ก คิดว่าตรงนี้เป็นร้านค้า สรุปไม่ใช่ เดี๋ยวไปกันต่อนะ พูดด้วย ตอนนี้
ตอนสามจุดห้ากิโลแล้วครับ รถมานะครับส่องไม่ได้ สามจุดห้ากิโลแล้ว
ปิดปิดปิดไปใช้มึงอะ สี่จุดห้ากิโลแล้ว ไปกันต่อ โหดูทาง ไปกันต่อ ทางมืดมาก ขณะนี้เวลา เวลากี่โมงแล้ว ตีสามสามสิบสอง อยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลแล้ว ตอนนี้ถึง ห้าจุดห้า โลแล้วค่ะ จะถึงแล้ว โอ้ย ในทาง Let's go เสียงไม่ไหว คนก็ไม่ไหว ตอนนี้เกือบจะตีห้าแล้วมั้ง เดินช่ำๆแบบไม่พัก สู้ฮะ ไป โอ้ ขึ้นอย่างเดียว ใกล้ถึงความเป็นจริงแล้ว สุดยอดมากช่างกิจ ฮะ ฮะ ถึงแล้ว ตอน ตีห้า ตีห้ากว่าๆ ถึงหรือยัง ถึงพระศิวลีแล้วค่ะ ตอน กี่โมงอะหรอ เดินจากคิวรถห้าทุ่ม ถึงตอนตีห้าครึ่งตีห้ายี่สิบสองนาที สุดท้ายก็เดินถึงนะ เออ ไหวอยู่เด้อห้าชั่วโมงหน่อยๆเอง ใช่ไหม เก่งมาก น้องก็เกือบร่วงนะคะ แต่ก็รอดมาได้อะ ขออนุญาต ขอตัวนอนกินแล้วก็นอนพักก่อนนะคะ ก่อนจะขึ้นผ้าแดง
เดินโลเดียว
แล้วค่ะ
เขาก็เลยบอกว่า เป็นไง